เมื่อคืนเรามาพักที่นี่ที่ โรงแรมเพิ่มเพียร river resort บรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามาลมเย็นสบาย บรรยากาศรอบๆ นี่คือ ห้องต้อนรับลงทะเบียน นั่นเป็นทางเข้า โรงแรม นี่เป็น บ้านขององค์พระ ปิยมหาราช ศาลพระพรหม มาเจอกับลุงเนี่ยลุงที่ทำสวนอยู่นี่
ขาวเลยอ่ะผม
<laughs> นี่เป็นห้อง อาหารห้องจัดเลี้ยงหรือว่ารับประทานอาหารเช้า ด้านหลังมีบ่อน้ำ มีน้ำพุสวยมาก บริเวณนั้นเป็นศาลา ต้นไม้ใหญ่มาก มีต้นมะพร้าวด้วยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ รอบๆสระน้ำ มาพักที่ห้องนี้ ชั้นล่าง600 บาท แอร์ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดี ด้านหนึ่งของน้ำพุ ในสระน้ำ ต้นไม้เยอะมาก พร้าวดกมาก โรงแรมเพิ่มเพียร ริเวอร์รีสอร์ท ออกอะไรเอ่ย สวยมาก ลินวิ่งเล่นตื่นมาอาบน้ำแล้ว หนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวเมื่อคืนนอน ดึกอยู่พอสมควร ร่องรอย หมูกระทะที่เรานั่งกินกันสองคนเมื่อคืนนี้ นี่ภรรยาเอาเตาปิกนิกแก๊สปิกนิกมาด้วย มุลินชอบเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ สไลเดอร์ นั่น เป็นทางขึ้น ชั้นบน สนมากสนมากหนูน้อยสนมาก ลมแรงมาก เมื่อคืนน้องมาให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี เช้านี้ภรรยาตื่นมาอาบน้ำตื่นกันแต่เช้าเพื่อที่จะไปถ่ายรูปกันต่อที่ใน
ตะโกน
วังตะไคร้ เมื่อคืนนอนดึกไหม
ไม่ดึกนะอากาศดีมาก
มีความสุขไหม
ดีมาก
โอเค
ขอโต๊ะหน่อย
เตียงคู่เราเอาเตียงมา ชนกันนอนกัน3 คนตายายหลานตื่นเช้ามาหลานสาวดึงผ้าม่านคืน รู้ได้ยังไงไม่ได้สอนเลยนะเนี่ย แล้วเดี๋ยวแต่งยายแต่งตัวเสร็จเราก็จะเดินทางไปถ่ายรูปกันในวังตะไคร้ บรรยากาศในห้องน้ำ คลาสสิกมาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ชักโครก นายกำลังหวีผมเตรียมตัวที่จะออกไปแล้ว
มีคนเสื้อผ้า หอ วิ
ไม่มีที่จะเล่นแล้วนี่ ดื้อขนาด จะกลับแล้วครับ จะกลับแล้ว มาคืนกุญแจห้องแล้วก็จะกลับแล้ว
มาสวัสดีค่ะคุณพี่ก่อนเร็วๆไปเร็วเด็ก
นี่เรามาเจอน้องๆที่ต้อนรับที่เราไปพักเมื่อคืนนี้ แนะนำรีสอร์ทหน่อยครับ
ค่ะ หนูพูดไม่เก่งค่ะ
ไม่เป็นไรพูดไม่เก่งก็ไม่เป็นไร รีสอร์ทที่นี่ชื่อ เพิ่มเพียรใช่ไหมรีสอร์ทนะ
ค่ะ
มีคืนละเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ฮะ
ถ้าวันธรรมดาจะเริ่มต้นที่600 900แล้วก็1,200ค่ะถ้าเป็นวันเสาร์หรือวันนักขัตฤกษ์ก็1,200 1,500 1,700มีอาหารเช้าให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ เซลฟี่กันใหญ่เลยเซลฟี่กันใหญ่เลย แล้วนะครับ เราออกจากโรงแรมรีสอร์ทเพิ่มเพียรแล้วนะฮะ
เพิ่มเพียร river
river hill เมื่อคืนเราพักที่นี่600บริการดีมาก
ได้หมูกระทะฟรี
เรา กำลังจะไปถ่ายรูปต่อที่วังตะไคร้กินหมูกระทะอร่อยไหมเมื่อคืน
อร่อยมากค่ะ
ได้เลย
มาต่อกันที่วังตะไคร้นะฮะเราจะเข้าไปถ่ายรูปที่วังตะไคร้กันนะครับ ทางเข้าวังตะไคร้ครับ
ไหว้ค่ะหนูจะเป็นเด็กดีหนูจะไม่ร้องไห้
ทางเข้าวังตะไคร้
นี่นะ
บรรยากาศในวังตะไคร้ตอนเช้าๆลมแรงมากครับ
น้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ
ลึกอยู่นะ
ไปที่อื่นดีกว่าไปถ่ายรูปที่อื่นดีกว่า
ดารานะเนี่ยมองกล้องค่ะมองกล้อง
กับหลานลงซื้ออาหารในวังตะไคร้ครับ
น้ำส้มมีแล้ว
ไข่ทรงเครื่องมีหลายสีเลยมีปลา
น้ำส้มมีแล้ว
มีไก่ด้วย
อยู่ในกระเป๋าค่ะไม่ต้องเอา
เลือกกระเป๋าใคร
เอาน้ำอย่างอื่นที่ไม่ใช่
เข้ามาในวังตะไคร้ก็มาแวะอุดหนุนร้านในวังตะไคร้ได้นะครับ
ตัวเล็กชนหรือเปล่าวะ
ซื้อของในวังตะไคร้ซื้อของกินร้านค้าขายในวังตะไคร้ฮะลมแรงมากหนาวมาก
เอาใหม่
สวนดอกไม้ในวังตะไคร้คุณยายกับคุณหลานกำลังชมดอกไม้ถ่ายรูปกันอยู่ ถ่ายรูปบริเวณที่เป็นน้ำตกในวังตะไคร้ครับ รูปปั้น ต้นไม้สวยมาก เป็นสวนดอกไม้ ดูคุณยายคุณหลานถ่ายรูปกันอยู่ สวยมาก สดสวยมาก หน้าหนาว ดอกกุหลาบงดงามมาก
เล่นเลยเล่นเลย ไม่ต้องกลัวเล่นเลย พร้อมยังคะ แกว่งภาพมันจะแกว่งไม่ต้องแกว่ง ไม่ต้องแกว่ง
น้ำตกในวังตะไคร้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปถ่ายรูปกับตาเร็ว
กลับแล้วครับ มาเที่ยววังตะไคร้ถ่ายรูป ในวังตะไคร้เสร็จ ตอนนี้รอภรรยาเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า